สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกุมที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิปในช่อง Tarot Oracle นางฟ้าทิพย์กันนะคะเพื่อนๆสำหรับชาวราศีกุมนับแบบ โหราศาสตร์ไทยนะคะนับ เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ทราบลัคนายึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่าค่ะ วันนี้มาดูดวงกันนะคะเพื่อนๆ ในหัวข้อ location ที่ซ่อนอยู่เมื่อถูกเผยออกมา คุณจะพบกับปาฏิหาริย์ใดนะคะ วาสนาและบารมีมาดูกันนะคะ ชาวราศีกุมเหนื่อยใช่ไหมท้อใช่ไหมมามูเตลูกันค่ะสำหรับ การดูดวงครั้งนี้มีผลภายใน 3 เดือนนะคะ เพื่อนๆนับตั้งแต่วันที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องท้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงชะตา แล้วก็มาดูกันว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่เผยออกมานั่นคือปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นในเรื่องของวาสนาและบารมีของคุณที่คุณคู่ควรแก่การจะได้รับในช่วงเวลานี้มาเริ่มกันเลยด้วยไพ่ location นะคะไพ่นี้เขาจะมองไม่เห็น ว่าเป็นไพ่อะไรนะคะ แต่เขาจะเผยออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนี่แหละนะคะ ไพ่นิยมมูนะคะ <coughs> มาเริ่มกันในไพ่ที่ไพ่ทาโร่กันนะคะเพื่อนๆ ทิปชอบข้างหลังเขาจะเป็นใบไม้นะคะเพื่อนๆ ใบไม้มีสีทองแล้วก็ขอบไม่มีขอบจะเป็นแบบเงาๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ <coughs> อุ๊ย ไพ่พลิกออกมา ไพ่ใบนี้คืออะไร อุ๊ยนะคะ8เหรียญค่ะเพื่อนๆ นี่แหละสิ่งที่ซ่อนอยู่ เผยออกมาให้เพื่อนๆได้เห็น ถ้ามองงี้จะไม่เห็นว่าคืออะไรนะคะ แต่นี่ เห็นไหมคะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ นี่หมายถึงว่าการที่คุณลงมือทำเรื่องของการเงินนะคะ ความภาคเพียร ที่คุณภาคเพียรคุณขยันคุณทุ่มเทอะไรเอาไว้ คุณตั้งใจทำอะไรไว้ เขาจะพร้อมออกมาเป็นเม็ดเงินให้คุณได้เก็บเกี่ยวเนี่ยนะคะ8เหรียญ คุณจะร่ำรวยขึ้นด้วยการที่คุณ ทุ่มเทกับการงานนะคะเพื่อนๆขยันทุ่มเท การเงินการทองของคุณถึงเวลาที่คุณจะสร้างฐานะถึงเวลาที่คุณจะ ปรับระดับเรื่องของกระเป๋าเงินกระเป๋าเงินในกระเป๋านะ <laughs> นั่นแหละนะคะเพื่อนๆมาดูกันอุ้ยเริ่มฐานะเริ่มขยับที่ดีขึ้นแต่ต้องบอกก่อนนะวาสนาบารมีในครั้งนี้ใครนั่งเฉยๆจะได้ไหมไม่ได้แน่นอนนะคะถ้าเกิดใครที่ลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นขยัน อย่างไรอย่างไรก็เงินเข้ากระเป๋าแน่นอนนะคะแต่จะเข้ากระเป๋าก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเพื่อนแต่เพื่อนๆแต่ละคนเลยนะคะเพื่อนๆเพราะแต่ละคนสะสมบารมีมาไม่เท่ากันนั่นเองนะคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ให้ทาย <laughs> พลังงานดีๆช่างดีเหลือหลายนะพลังงานของ6คทามาแล้วได้รับชัยชนะการเฉลิมฉลองแห่แหนการงานรอบเมืองอเมืองเป่าประกาศไปเลยนี่นะคะ เอาให้คู่แข่งหรือ คนอื่นนะคือคุณได้รับชัยชนะนั่นแหละสำหรับหกคทานะถ้าคุณคิดหวังสิ่งใดยิ่งคุณทุ่มเทยิ่งคุณขยันคุณยิ่งประสบความสำเร็จพร้อมหรือยังที่จะประสบความสำเร็จ อย่างคับคั่งและคึกคักเนี่ยนะโอ้นะคะหกคทาขึ้นมา8ไพ่ดีๆขึ้นมาทั้ง2ใบเลยสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่นั่นแหละชัยชนะของคุณที่คุณจะยิ่งลงมือทำน่ะเขาซ่อนอยู่ผลประโยชน์หรือความสำเร็จใดๆก็ตามทีคุณจะเหนืออยู่คนอื่นเขาเลย คือหมายความว่าคุณเองไม่ไปอะไรกับใครหรอกเพียงแต่คุณจะก้มหน้าก้มตาแล้วก็ทำงานทำหน้าที่ของคุณด้วยความขยันทุ่มเทแล้วสุดท้ายผลตอบรับออกมานั่นคือ ปาฏิหาริย์เรื่องของการเงินแล้วได้รับชัยชนะในจุดนี้ด้วยนะคะการงานของคุณจะผ่านกับทุกอย่างแล้วการฟันฝ่า Knight of Swords นะคะพลังงานของอัศวินดาบนี่นะคะ ขี่ม้าขาวมาแล้ว หรือจะเป็นคุณเองนะขี่ม้าขาวการขับเคลื่อนการเดินทางนะคะอัศวินก็ต้องออกไปรบออกไปสู้สินะคะเพื่อนๆนี่คืออัศวินดาบนะคะเป็นนักรบนักสู้ก็ต้องออกไปฟันฝ่า ต้องใช้แรงกายแรงใจของคุณพิชิตค่อนข้างที่จะต้องออกแรงหน่อยเหนื่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณสู้แล้วถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องได้รับในสิ่งที่คุณต้องการพิชิตชัยชนะเนี่ยโดยภาวะของคุณ <coughs> พร้อมสู้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าคุณสู้แล้วคุ้มเหนื่อยนะคะเพื่อนๆแล้วเวลาที่คุณได้รับชัยชนะเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกอีกเลยว่าเฮ้ยมันเคยเหนื่อยมาด้วยเหรออย่างเงี้ยอะไรแบบนี้นะคะเอ้ยนะคะแต่ว่าคนอื่นเขาจะมองคุณว่าเออคุณทำประสบความสำเร็จอย่างช่างง่ายดายหารู้ไหมว่ากว่าคุณจะประสบความสำเร็จคุณก็เหนื่อยคุณก็ทุกข์คุณก็ต้องออกฟันฝ่าคุณก็ต้องสู้กับทุกวิถีทางแต่คนที่เขามาเห็นคุณสำเร็จนะเขาไม่เคยคิดหรอกว่าคุณจะสู้มาด้วยความยากลำบากสักแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยนะคะเรียกได้ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ร้องไห้เป็นเหมือนกันแต่บางทีบางคนอาจจะแบบให้คนอื่นเห็นน้ำตาบ้างบางคนก็อาจจะแบบเก็บเอาไว้ไม่ได้ให้ใครเห็นหรอกแต่กว่าจะได้มาน่ะนะคะเพื่อนๆชัยชนะเนี่ยนะคะ แต่เป็นของคุณแน่นอนและได้แน่นอนนะคะเพียงแค่คุณลุกขึ้นมาสู้ฟันฝ่าแล้วก็มันจะผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคด้วยความขยันและทุ่มเทของคุณความภาคเพียรของคุณนี่แหละทำให้คุณได้รับชัยชนะนะคะอุ้ยนะคะพลังงานดีจังและอยากได้อะไรต้องออกไปร้องขอนะคะต้องเดินทาง ต้องผลักดันตัวเองที่ขับเคลื่อนตัวเองออกไปร้องขอน่ะนะคะเมื่อบางคนของานขอเงินอย่าขอแม่หมอนะคะ <laughs> ช่องแม่หมออีกช่องหนึ่งก็โดนอีกแล้วนะแม่หมอก็เลยแบบนะคะไม่รู้จะอะไรกับแม่หมอนักหนานะคะ ช่องใหญ่ช่องที่2ของแม่หมอก็โดน YouTube แชร์ฟีดอีกแล้วนะคะ <laughs> อ่ะแล้วก็ว่ากันนะทุกคนต้องใส่แม่หมอต้องปิดเครื่องชนแล้วแหละนาทีนี้นะทุกคน <laughs> ถ้าไม่เจอแม่หมออีกตลอดไปก็อย่าลืมคิดถึงแม่หมอด้วยนะทุกคนแม่หมอก็ขอก่อนขอให้ทุกคนคิดถึงนะคะอย่าลืมแม่หมอแล้วกันนะคะสิ่งที่เพื่อนๆคิดถึงก็ขอให้นึกถึงตอนที่แม่หมอแบบอยากแกล้งเพื่อนๆให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วกันนะคะพลังงานของการขับเคลื่อนออกไปแล้วร้องของานขอเงินขอความรักนะคะ แล้วมันจะได้ในสิ่งที่เพื่อนๆกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำกล้าออกไปร้องขอในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการนั่นเองนะคะเพื่อนๆสำหรับ <coughs> อัศวินถ้วยนะคะบางคนอาจจะไปขอความรักก็ได้ขอแต่งงานก็ได้เนี่ยได้รับชัยชนะสิ่งใดที่คุณออกไปร้องขอออกไปฟันฝ่าออกไปสู้แม้ว่าจะเหนื่อยแต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ confirm ว่าได้แน่นอนถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะมันเป็นในรูปลักษณ์แบบนี้พลังงานดีจังเลยนะคะมันเป็นสำหรับชาวราศีกุมบางทีอาจจะช่วงเวลานี้คุณอาจจะแบบได้มีเกณฑ์การเดินทางออกไปฟันฝ่าออกไปทำในสิ่งที่คุณต้องการตามหัวใจที่คุณเรียกร้องทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการงานการท่องเที่ยวการทำงานด้วยเที่ยวด้วยอะไรก็ตามทีนะคะ <coughs> เพราะว่าการเดินทางขึ้นมาทั้งสองแล้วอุ้ยไพ่พิเศษนะคะเพื่อนๆสิ่งที่พิเศษที่เพื่อนๆจะได้รับยิ่งเหนือกว่าอีกนี้นะคะ location ที่ซ่อนอยู่นี้ที่พิเศษสุดที่คุณจะได้นั้นเป็นอะไรอีกคะ <coughs> คุณจะฟันฝ่า ต่อศัตรูอุปสรรคได้อันนี้คือ5คทานะคะเพื่อนๆพลังงานที่ซ่อนอยู่นี่คือ5ไม้เท้านี่นะคะ5คทาหมายถึงว่าคุณมีอุปสรรคคุณมีคู่แข่ง แต่คุณจะผ่านกับคู่แข่งอุปสรรคไปอย่างราบรื่นและเรียบง่ายแล้วได้รับชัยชนะเหนือคู่แข่งทั้งหมดเลยนะคะ ว้ายพลังงานดีจังนะคะ พลังงานเย็นดีจังต่อให้จะมีคู่แข่งแต่ว่าเป็นไพ่พิเศษทับขึ้นมายังหมายถึงว่าต่อให้ไม่มีไพ่พิเศษขึ้นมา แล้วไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณเองจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีแล้วมีไพ่พิเศษขึ้นมาอีกนะคะเพื่อนๆโอ้ยนะคะ พอมีไพ่พิเศษขึ้นมาอีกทับเพื่อนๆก็เลยกลายเป็นแบบโอ้ยราบรื่นเรียบง่ายสบายบื้อเนี่ยนะคะแต่ต้องออกไปสู้ต้องออกไปร้องขอแล้วคุณจะได้มาแล้วคุณก็ต้องภาคเพียรที่จะทำด้วยนะคะเรียกได้ว่านั่งเฉยๆไม่ได้หรอกนะคะเพื่อนๆ โชคชะตาของคุณนะสำหรับชาวราศีกุมนะคุณเป็นชาวธาตุลมการขับเคลื่อนของคุณนะคล่องแคล่วว่องไวฟึบวับฟึบวับไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้แล้วรู้จักกับคนง่ายได้อะนะคะพลังงานของคุณโอ้แล้วไพ่ใบนี้คือ6ดาบนะคะเพื่อนๆ6ดาบ Six of Swords คือการ ยังหมายถึงว่าคุณอาจจะปล่อยผ่านในเรื่องราวแย่ๆทั้งหมดไปเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ คุณอาจจะปล่อยผ่านเรื่องราวแย่ๆหรือศัตรูหรืออุปสรรคอะไรต่างๆนานาไปแบบโดยไม่ใส่ใจแล้วคุณก็มุ่งหน้ามุ่งตาก้มหน้าก้มตาทำมาหากินของคุณขยันภาคเพียรทำในสิ่งที่คุณแบบว่าไม่ได้สนใจใครหรือไม่แข่งอะไรกับใครหรอกต่อจะมีอุปสรรคหรือมีคู่แข่งอะไรก็ตามแต่คุณไม่แข่งนาทีนี้แล้วคุณปล่อยผ่านปล่อยให้มันไหลไปแบบนั้นแหละนะคะปล่อยมันไหลไปตามน้ำแบบนั้นเลยไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจใยดีคือหันหลังให้แล้วไปปล่อยมันไปแบบนั้นหรือบางคนอาจจะหมายถึงว่าถ้าคุณมีอุปสรรคมีคู่แข่งโดยที่ คุณถ้าเขาแข็งแกร่งกว่าคุณน่ะยังหมายถึงว่าช่วงเวลาเนี้ยบางคนนะคะอาจจะต้องถอยออกมาก่อนตั้งหลักไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะแพ้แต่คุณเรียนรู้จากการที่จะถอยขึ้นมาพอมีพละกำลังพอแล้วคุณจะสู้เพราะอย่างไรคุณก็ไม่ย่อท้อคุณสู้แน่นอนไม่ใช่ว่าคุณไม่สู้เนี่ยนะคะพลังงานเนี้ย อะไรแบบนั้น ถ้าจะอ่านบอกว่าคุณปล่อยปละละเลยคุณเพิกเฉยต่อภาระหน้าที่โดยที่แบบถ้าทำให้การงานของคุณเสียหายคือไพ่มันไม่ได้ออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆถ้าไพ่ใบนี้ออกมามันมีแต่ไพ่ดีๆที่ขึ้นมานั่นหมายถึงว่าปล่อยผ่านให้ไหลไปเลยไม่สนใจ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวไม่คล้องแว้งหรืออะไรแบบนี้คือตั้งหน้าตั้งตาทำงานและทำหน้าที่ของตัวเองจนประสบความสำเร็จนี่ค่ะนะคะพลังงานเนี่ยคือไม่สนไม่แคร์ใครจะยังไงเลยเนี่ยนะคะ พลังงานนี้คือ8ดาบนะคะเพื่อนๆการถูกอำพรางการถูกซ่อนเร้นการรู้สึกอึดอัดอยู่ในมุมสูงเลยไม่รู้ว่าจะเป็นไปแบบไหนในบางสิ่งในบางเรื่องเดี๋ยวการตัดสินใจสำหรับ8ดาบอาจจะหมายถึงว่าคุณเองอาจจะถูก อาจจะเป็นภาวะของการอึดอัดขยับตัวไม่ได้เป็นภาวะของการที่คุณต้องเร่งรีบในการที่จะจัดการกับการงานหรือว่า ไม่อยากไปยุ่งพัวพันอะไรกับใครที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือทำอะไรไม่ได้แบบนั้นก็ได้ไม่อยากตกอยู่ในสภาวะที่ถูกบีบบังคับจากสถานการณ์ต่างๆอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่มันอาจจะมีบางสิ่งที่คุณถูกบังคับนั่นแหละโอ้ยนั่นไงนะคะกำลังจะพูดอยู่ ถูกบีบบังคับโดยผู้หลักผู้ใหญ่ The Emperor ขึ้นมานะคะเหนือฟ้ายังมีฟ้า <laughs> ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคนก็อาจจะมีหัวหน้าที่สูงกว่าคุณนะคนยศถาบรรดาศักดิ์ที่อยู่เหนือคุณนะที่เขาจะเข้ามาเพื่อที่จะ มาชี้แจงมา <coughs> ชี้นำทางทำให้คุณแบบทำแบบนี้แบบนั้นอันนี้คือไพ่ The Emperor คือพลังงานผู้ที่มีอำนาจเหนือคุณที่จะมาสั่งการหรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่รู้สึกอึดอัดกับการที่จะทำตำแหน่งในช่วงเวลานี้นะคะเพื่อนๆ พลังงานของผู้ที่มีอำนาจมาสั่งการคุณคุณอาจจะอึดอัดกับจุดนี้แหละบางคนก็อาจจะกำลังทำตำแหน่งและผู้หลักผู้ใหญ่กำลังเพ่งเล็งจับตาดูคุณอยู่หรือยังหมายถึงว่าเขาอาจจะช่วยคุณนั่นแหละนะคะเพียงแต่ว่า มันเป็นภาวะของคนเราน่ะความถนัดต่างกันความชอบต่างกันน่ะเขาอาจจะถนัดอย่างนึงเราอาจจะถนัดอย่างนึงแต่ว่าผลลัพธ์ที่ทำออกมามันประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งคู่แต่ วิธีทางหรือการที่จะกระทำมันต่างกันไปอะไรแบบนี้นะคะประมาณนั้นก็ได้ คุณอาจจะแบบไม่ชอบในสิ่งที่เขาให้คุณทำแบบเนี้ยนะคะแต่คุณอาจจะแบบมีทางลัดกว่านั้นหรือแบบ ความคิดเห็นความต่างแต่ว่าผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันอะไรเงี้ยได้รับชัยชนะหรือประสบความสำเร็จเหมือนกันอะไรแบบนั้นก็ได้แต่ทีเนี้ยที่อึดอัดเพราะอะไรเพราะว่าเขาอยากให้คุณเดินตามทางในสิ่งที่เขาชี้แนะหรือแนวนำทางคุณน่ะนะคะอาจจะเป็นเช่นนั้นแต่เขาทำเพื่อคุณนั่นแหละนะคะไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ หรือยังหมายถึงคุณเองอาจจะทำตำแหน่งกำลังจะขึ้นยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งกำลังอึดอัดอยู่ช่วงเวลานี้ก็เร่งมือใหญ่เลยอะนะคะแต่ไพ่ของการร้องขอไพ่ของการสู้ก็มาแล้วการเริ่มต้นใหม่ของ The Fool ขึ้นมาแล้วนะคะการเริ่มต้น พลังงานของการเริ่มต้นนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ถึงอย่างไรก็ตามแต่คุณยังชิลคุณยังลันลาคุณยังสบายๆกับการเดินทางในยังหนทางข้างหน้าที่คุณกำลังจะก้าวไปโดยที่ไม่ได้สนว่าจะตกเหวตกหน้าผาอุปสรรคบางทีคุณอาจจะชอบทำอะไรเสี่ยงๆมุทะลุหรือว่าการขับรถเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ <laughs> อะไรแบบชอบอะไรเสี่ยงๆหรือเปล่านะคะชอบทำอะไรเสี่ยงๆไหมนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับการงานของคุณก็ได้คุณอาจจะชอบทำงานแบบเสี่ยงๆคือเสี่ยงในที่นี้ไม่ได้เสี่ยงอะไรที่แบบไม่ดีหรอกนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นเสี่ยงคือความรวดเร็วนะคะ บางทีอาจจะขาดการไตร่ตรองหรือขาดการวางแผนก่อนอะไรแบบนี้อย่างรอบคอบอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> แต่ก็ชิลลันลาสบายๆถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างอะไรอย่างนั้นนะคะ <coughs> โอ้โหพลังงานของ10ดาบจบเลยคราวนี้นะคะ อะไรที่ว่าแย่สุดอะไรที่หนักสุดอะไรที่คุณเคยเหนื่อยเคยท้อมาทุกสิ่งทุกอย่าง มันก่อรวมกันก่อนหน้านี้จนกระทั่งให้คุณรู้สึกแบบโอ้มันหนักสุดแล้วใช่ไหมมันไปต่อในเรื่องของแย่ๆนะมันจบควรจะจบลงได้แล้วนะคะหนักก็หนักสุดแล้วท้อก็ท้อสุดจุดจบนะพลังงานของ10ดาบนะคะเพื่อนๆจุดจบหรือว่าจุดสิ้นสุดเรื่องของความเครียดเรื่องของความวิตกกังวลคือทุกอย่างมันกำลังจะจบลงในไม่ช้าเหมือนกับที่เราเจอภาวะของเหตุการณ์อะไรที่แย่ที่สุดน่ะมันจะแย่ไปกว่านี้อีกไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ พอที่เราปล่อยวางได้กับเรื่องราวแย่ๆแล้วเราจะปล่อยผ่านไปได้อะไรแบบนี้นะคะ <coughs> พลังงานของ6เหรียญ6เหรียญคือการแบ่งปันของคือการมีน้ำใจหรืออาจจะหมายถึงการได้รับผลประโยชน์ซึ่งไม่เท่าเทียม อาจจะเป็นภาวะที่คุณเหนื่อยท้อที่คุณทำงานเหนื่อยแทบตาย คือแต่สู้คนที่อยู่เป็นไม่เป็นนะ <laughs> เพื่อนๆเข้าใจความหมายใช่ไหมคนที่อยู่เป็นน่ะนะคะ ไอเราที่ทำงานแทบตายก้มหน้าก้มตาทำทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยทำทุกอย่างเลยแม้กระทั่งออกไปจัดการออกไปอีเวนต์ออกไปทำงานข้างนอกข้างในเอาหมดทุกสิ่งอะไรแบบเนี้ยแต่คนบางคนก็อาจจะแบบโอ้โหอยู่เป็นชงกาแฟมาให้แก้วนึงอยู่เป็นอยู่เป็น <laughs> อะไรอย่างนั้นนะ นั่นแหละนะเพื่อนๆภาวะนี้ก็คืออาจจะได้รับส่วนแบ่งไม่เท่าเทียมแต่ยังหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณสู้ยิ่งสู้คุณยิ่งทำ มันอาจจะจบเรื่องราวที่คุณเคยถูก เอารัดเอาเปรียบอะไรแบบนั้นนะมันอาจจะจบลงแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วต่อไปในภายภาคหน้ามันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะ มันกำลังจะจบลงแล้วที่คุณถูกอำพรางถูกซ่อนเร้นหรือถูกกลั่นแกล้งถูกแบบ ให้ได้ผลประโยชน์น้อยกว่าคนอื่นเขาถูกแบบกลั่นแกล้งให้ทำงานเอาทำไปทำไปให้คุณทำอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆโอ้ย The Lover นะคะเพื่อนๆพลังงานของ The Lover ความรักนะคะอาจจะ เป็นพลังงานของมหาเสน่ห์ในการดึงดูดทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลรอบข้างช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเป็นความรักความเมตตาด้วยนะคะเพื่อนๆ พลังงานของ The Lover นี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะคะเพื่อน นะคะบางคนอาจมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักหรืออาจจะได้คนรักเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของการงานหรือว่ามีเกณฑ์การชัดเจนเรื่องของความรักก็ได้ แต่ทีเนี้ยในเรื่องของการงานของคุณคุณอาจจะ มีเกณฑ์ ได้ความรักความเมตตากรุณานี่แหละผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าคุณมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอาจจะหมายถึงคุณอาจจะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายที่จะให้การสนับสนุนในการช่วยเหลือนะคะให้ความรักความเมตตากับคุณนั่นแหละนะคะเพื่อนๆผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งไป ร้องขอนะคะ ไปร้องขอ คำชี้แนะหรือแนวทางหรืออะไรแบบนี้แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่หมอจัดไพ่ให้ใหม่ก่อนนะคะ นี่คือ The Flow การเริ่มต้น 6 เหรียญ The Fool The Emperor The Lover บางคนอาจมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักและชัดเจนเลยหรือบางคนอาจถึงขั้นแต่งงานเลยก็ได้เพราะว่ามีเกณฑ์การเดินทางมาเพื่อร้องขอกันแล้วก็จะได้ดังนั้นเพราะว่าไพ่ชัยชนะขึ้นมานะคะเพื่อนๆอย่างไรอย่างไรก็ได้ พลังงานจัดว่าดีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีคุณก็ปล่อยผ่านแล้วก็จบเลยแล้วคุณก็ชิวๆลันลาสบายๆไปอะไรที่อึดอัดคุณไม่ใส่ใจนะคะคุณก็ปล่อยผ่านไปได้ดีๆนั่นแหละ เขาเรียกว่าเมื่อคนเราที่จะสร้างบารมีให้เต็มบารมีคือกำลังใจนะคะเพื่อนๆมันก็ขึ้นอยู่กับการที่คนเรียนรู้กับการที่จะปล่อยผ่านและปล่อยวางกับเรื่องราวแย่ๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้มาดูด้วยไพ่มูกันไปมูกันเหนื่อยและท้อก็มามูกันนะคะว่าจะดีและดีขึ้นไปอย่างไรอีกนะคะ ชะตาชีวิตของคุณภายใน3 เดือนนี้มูแล้วจะเป็นอย่างไรไปมูที่ไหนและชะตาชีวิตจะยิ่งดียิ่งขึ้นไปนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะเพื่อน สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะความรู้แตกฉานศัตรูไม่กล้าก้ำกลายขจัดภัยพานได้ทั้งหมดทั้งปวงมาจากความรู้ของคุณนั่นแหละมาจากการที่คุณเพียรอุตสาหะในการขยันหมั่นเพียรอะไรไม่รู้คุณก็ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ทุ่มเทมีความภาคเพียรกับการงานนะคะ เหมือนกับช่างสิบหมู่ที่ใส่ใจในรายละเอียดเรื่องของการงานด้วยความละเอียดละอออะไรแบบนี้นะคะ พระพิฆเนศค่ะองค์ยืนนะคะมั่นคงความเจริญก้าวหน้าสัมฤทธิ์ผลนะคะ พลังงานของพระพิฆเนศที่จะไปมูนะคะนั่นมันหมายถึงว่าอะไรมันหมายถึงว่าคุณจะมีความก้าวหน้าและมั่นคงมากขึ้น ที่ใครจะทำเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ทำตรงตำแหน่งคุณมีเกณฑ์การได้รับชัยชนะเหนือศัตรูเลยนะคะ <coughs> ก็มีอุปสรรคนั่นแหละมีคู่แข่งนั่นแหละแต่ก็จะผ่านไปได้ ครูบาศรีวิชัยค่ะเพื่อนๆผู้พัฒนา ที่พึ่งพาสาธารณประโยชน์ก็ยังหมายถึงเหมือนกับตัวตนของคุณเองเป็น อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นเป็นหัวหน้าแล้วคนก็คอยขออาศัยพึ่งพาอาศัย บารมีในตัวตนของคุณเองร่วมด้วยก็ได้คุณอาจจะเป็นผู้ที่ เป็นนักพัฒนาเป็นผู้ที่ใจดีเป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือชอบให้คนเหมือนกับ6เหรียญที่ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นผู้ที่ชอบให้ชอบแบ่งปันอะไรแบบนั้นด้วยก็ได้นะคะ ทำอะไรก็นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่านะคะโอ้น้องก็ดูนะคะเพื่อนๆโอโหสิกรรมนะคะ และไม่ละความเพียรการนั่งสมาธิภาวนานะคะเพื่อนๆอุบายธรรม มันจะทำให้คุณอยู่เย็นเป็นสุขและร่มเย็นมากขึ้นจิตใจของคุณไม่เร่าร้อนน่ะแม้ว่าเจอกับปัญหาอุปสรรคก็คุณมีสมาธิจึงเกิดปัญญาปัญญานั้นแหละจะมาขัดและช่วยมาขจัดปัดเป่าหรือจัดการกับทุกสถานการณ์ด้วยปัญญาของเรานะแสงแห่งปัญญาของคุณนะคะมาจากการที่คุณดำรงตนให้ทานศีลสมาธิและปัญญาจึงเกิดนะคะ มาพร้อมกันอุ้ยนะคะอยู่เหนือศัตรูหมู่มารแน่นอนนะทีนี้พระแม่กาลีขึ้นมาคือขีดเส้นตายเลยว่าอย่ามาเหยียบนะอย่ามายุ่งนะอย่ามาวุ่นวายนะอะไรแบบนี้นะคะคือเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดไม่รังแกใครแต่อย่ามาวุ่นวายอะไรแบบนี้อย่ารับเส้นมาอะไรทำนองนั้นเป็นภาวะของความเด็ดขาดมากขึ้นไม่ลังเลต่อการที่จะจัดการกับ เหตุเพศภัยอะไรต่างๆใครที่มารุกล้ำแล้ว มากลั่นแกล้งคุณหรืออะไรแบบนั้นจะเจอดีนะคะพลังงานเนี่ยนะคะพระแม่กาลีคือเห็นห้อย สร้อยเป็นหัวกะโหลก <laughs> เนี่ยไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นคือไม่เอาเปรียบใครไม่ทำร้ายใครก่อนแต่อย่ามาทำร้ายอย่ามาแหย่มอะไรแบบเนี้ยนะคะ <coughs> ใครที่ป่วยไข้ไม่สบายก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะการชำระล้างการปราศจากความกลัวคือความเด็ดขาดความเด็ดเดี่ยว นะคะจะทำให้คุณ บางคนอาจจะแบบจะไปขอผู้สาวเบย <laughs> เพราะว่าความรักขึ้นมานะจะไปขอผู้สาวหรือผู้สาวจะไปขอผู้บ่าวก็ได้นะคะสมัยนี้ไม่ต้องอะไรหรอกนะมันเหมือนกันนั่นแหละนะคะรักใครชอบใครก็ไปขอต้องออกไปร้องขอถ้ามีความกล้าหาญเราก็ทำอะไรได้ประสบความสำเร็จเอาอย่างน้อยถ้าเกิดเราชอบเขาแล้วเราบอกไปแล้วเขาไม่ชอบเราก็จะได้ไปหาคนรักใหม่เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับคนที่เขาแบบไม่เห็นคุณค่าของเราหรือไม่รักเราบางทีอ่ะมันเป็นเรื่องที่ว่า มันก็ไม่ได้คือมันก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจที่ว่าเขาไม่ชอบเราก็จะไปบังคับให้เขาชอบมันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกับคนที่เราชอบที่เขาชอบเราเราไม่ชอบเขาแล้วเราบางคนอาจจะแบบเราไปชอบเขาเขาไม่ได้ชอบเราอะไรแบบนี้มันก็ด้วยเหตุและปัจจัยหลายอย่างอะไรแบบนี้ บางทีก็อาจจะเป็นแบบคนอื่นมาชอบเราแต่เราก็ไม่เห็นจะชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบนั้นนั่นแหละนะคะก็เหมือนกันใจเขาใจเรานะคะ เรื่องของการงานเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีบริวารคอยช่วยเหลือเกื้อกูล พระพิราพท่าปางรำนะคะ ปางท่ารำนะ <laughs> ครูบรมครูนะคะจตาชีนาฏศิลป์ก็ยังหมายถึงว่าคุณจะมีความมีเซนส์อย่างรู้และดวงแข็งมีบริวารที่ซื่อสัตย์คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณด้วยสำหรับพระพิราพเนี่ยนะคะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้แล้วรีแลกซ์ คือเหมือนกับถึงเวลาเหนื่อยคุณเหนื่อยแต่ถึงเวลาที่คุณผ่อนคลายคุณผ่อนคลายเหมือนกับอ่อนช้อยลำนาฏศิลป์เนี่ยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะรีแลกซ์และผ่อนคลาย สำเร็จบางคนใช้กลยุทธ์ไม่ได้แบบห้ำหั่นไม่ใช่แบบยิงมายิงกลับระเบิดมาระเบิดกลับอะไรแบบนั้นแต่ว่าคุณจะใช้ปัญญาแล้วก็เชือดนิ่มๆด้วยเนี่ยนะคะเนี่ยมาในรูปแบบไหนคุณได้หมดเลยมาในแบบนิ่มๆคุณก็นิ่มกลับมาในรูปแบบโหดคุณก็โหดกลับได้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญญาในการจัดการ คัดกรองหรือว่าการจัดการเรื่องของปัญหาอุปสรรคได้เป็นอย่างดีนะคะศัตรูไม่กล้ากำไก่แน่นอนขจัดได้กับทุกปัญหาทุกๆอุปสรรค สิ่งที่เพื่อนๆจะไปมูแล้วชะตาที่จะยิ่งดีขึ้นยิ่งขึ้นไปและประสบความสำเร็จมากขึ้นหนึ่งมีความกล้าหาญเลยแหละนะคะความกล้าหาญขึ้นมาเลยนะคะแล้วความเจริญก้าวหน้าของคุณน่ะไม่ได้อยู่แค่คุณแต่เพียงผู้เดียวคุณทำตน ให้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมน่ะเป็นนักพัฒนาน่ะนะคะมันทำเพื่อสาธารณประโยชน์โดยแท้น่ะใครก็รอพึ่งพาอาศัยคุณนะคะที่พึ่งพาไปมูนะคะสถานที่มูก็คือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพระพิฆเนศครูบาศรีวิชัยครูบาศรีวิชัยหลวงปู่ดูพระแม่กาลีพระพิราพนะคะอยู่ใกล้ตรงไหนมูตรงนั้นแต่ตรงไหนไม่ใกล้ก็มูทางอินเทอร์เน็ตเอาก็ได้สวดมนต์สวดคาถาอย่างหลวงปู่ดูก็สวดคาถานะคะหลวงปู่ดูนะคะก็จะมีคาถาสมเด็จพระพุทธจารย์โตอย่างเงี้ยนะคะครูบาศรีวิชัยอย่างเงี้ยนะคะทุกองค์ทุกที่มีคาถาก็ดูใน Google เอาก็ได้นะคะเพื่อนๆโอเคนะคะ ถือว่า มีอุปสรรคไหมมีแต่คุณได้รับชัยชนะอย่างมาจากความที่คุณจะภาคภูมิใจในตัวเองคือจะหายเหนื่อยโดยที่ลืมไปว่าโอ้ยเราเคยเหนื่อยมาสักแค่ไหนแล้วคราวเนี้ย จากที่คุณเหนื่อยคือจะหายเหนื่อยแล้วมีความสุขกายสบายใจผ่อนคลายหรือรีแลกซ์กับสิ่งที่คุณอยากได้อยากเป็นอยากไปอยากทำนะคะประสบความสำเร็จไปตามนั้น การเงินนะคะวาสนาบารมีปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นถ้าคุณยิ่งขยัน ยิ่งคุณเพียรที่จะ หาไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้ความรู้ของคุณแตกฉานมาเพื่อที่จะ ใช้ไอเดียใช้ความสามารถของคุณมาพลิกแพลงการงานของคุณให้อยู่เหนือคนอื่นเขาอะไรแบบนี้คุณก็จะได้รับชัยชนะนะคะ ได้ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะมีความชัดเจนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูและเมตตารักใคร่แล้วสมหวังในเรื่องของความรักการเงินของคุณจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงที่คุณสู้ยิบตาเลยเนี่ยไม่ย่อท้อกับชะตาชีวิตไม่นั่งรอคอยโชคชะตาวาสนาแบบโอ้ยนั่งคอ ขอให้แบบอะไรได้อย่างมาง่ายใดมันไม่ใช่แต่คุณจะได้มาจากพละกำลังน้ำแรงน้ำพักน้ำแรงของคุณแล้วได้รับชัยชนะแน่นอนหกคทาขึ้นมานะคะเพื่อนๆแล้วก็สมหวังเรื่องของความรักใครอยากได้เงินได้เงินใครอยากได้ความรักได้ความรักใครอยากได้งานได้งานอยากได้ได้ได้ไปตามนั้นเลยนะคะเพราะพลังงานของการออกไปร้องขอแล้วคุณจะได้เหมือนการไปบนบานศาลกล่าวแหละแต่ไม่ต้องบนหรอกนะคะเพื่อนๆขอเอาเลยนะคะแต่ต้องออกไปสู้รบปรบมือจะเหนื่อยหน่อยมีอุปสรรคมีคู่แข่งไม่ใช่ว่าจะได้มาอย่างเรียบราบรื่นแต่ว่าสำเร็จรุ่ล่วงและ ชัยชนะนี้เป็นของของคุณที่คุณคู่ควรจงน้อมรับเอาไปสำหรับชาวราศีกุมหรือชาวลัคนาราศีกุมนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายกับเพื่อนๆชาวราศีกุมแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอบคุณ ที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่นะคะสู้ๆเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆแม่หมอก็จะสู้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ